เหนืออะไรคือการสับรางอ่ะ
อย่าหาถามดิ
มันคืออะไรอ่ะ
เฮีย สับรางพี่ไปสับรางกับใครมา
มันคืออะไรอ่ะไม่รู้มันคืออะไร
พี่ไปสับรางกับใครมาพี่ก็ตอบผมก่อน
ไม่มี
หาถามนะเฮียเลี้ยวคนรถไม่ไปเลย ถามดีๆไปสับรางกับใครมา
ไม่เขาบอกอ่ะ ไม่มีเขาบอกถามว่าเออสับรางคืออะไร
สับรางเหรอไม่ชัวร์สับรางรถไฟหรือเปล่าไอ้เหี้ย จบไม่ได้พี่ขึ้นมา
ดูกองบนนี้กองบน ไปดูกองใหม่เดี๋ยวพี่ขับให้ไป
แล้วพี่คิดว่าอะไรอะสับราง
ไม่รู้สับรางรางรถไฟเหรอ
เออนั่นแหละคิดเหมือนผมเลย
เองก็ไม่รู้ดิใช่ปะ
จะรู้ได้ไงพี่ เนี่ยลงล่างนู่นไง แต่แบบพลาดเนี่ยแต่เหินเนี่ยได้จริงพี่หมอ ไอ้เหี้ยพลาดมันจะขึ้นด้านบนไปพี่หวังตรงเนี้ย อ่ะทำให้ดู พี่ดูนะ ทำให้ดู
อ่ะ เอาเน้น
อ่ะได้ จะขึ้นด้านบนไอ้เหี้ยไม่ขึ้นวะขายขำที่หมายเลย
ๆเดี๋ยวฉันเขาหาเต็มเลยคืออะไรวะเขาพิมพ์5 5 5 5เต็มเลย
<laughs> ไม่แต่เมื่อกี้ไม่ได้ทำอะไรหรอกพี่เอ้ยผมทำกลางให้ไอ้เนี่ย
เองไม่ดีเขาบอกอ่ะเองไม่ดี
ถูก ถูกถูก
แต่เขาก็รักพวกเรา
อะไรอ่ะมันติดอะไรอ่ะพี่หมองเอ้ย
เดี๋ยวไปจบไปเดี๋ยว
<laughs> คอยที่คอยที่ พี่หมองรถพังผมว่าอะไรมันทำไม่ได้พี่ หมองลงเลยพี่
อย่างชอบเลย
พี่หมองงง หมองเล่คืออะไรอ่ะ ที่สับรางเหรอพี่หมอง
เหี้ยอะไรพูดมั่วแจ้งไปนะ
<laughs> เออแล้วพี่บอกไม่รู้จักคำว่าสับราง
ไม่รู้มันคืออะไรก็ไม่รู้
แล้วพี่บอกแจ้งไปคืออะไรอะงงไม่เข้าใจ
ไม่พี่บอกให้คือเมื่อวานอ่ะพี่ก็
ว่า
เราก็เป็นโจรใช่ปะแล้วก็แบบคำว่ารู้จักตำรวจใหม่ๆอะไรเงี้ย งงมากคือหม่องเล่คืออะไร
ก็ถูกไงให้ตำรวจได้ตามแน่อะไรหน่อย
ใช่
แล้วไง
ก็ไม่มีอะไร เพื่ออะไรอ่ะ
คือพี่สับรางเก่งใช่ไหม ไม่ขอ
มันไม่มีมันคืออะไรสับรางก่อน
สับรางคือเปลี่ยนผู้หญิงแบบสมมติว่าพี่มีหลายคนอะไรอย่างเงี้ย
เซ โรดีโรดีโรดีบอก ดีอาแป๊บ
บอกอะไรอ่ะเอาผมบอกอ่ะบอกพี่เมลอน เอาดิอ่ะ
เอเปอร์สึกว่างั้น
อ่ะ
เอเปอร์สึกว่างั้น
ไม่เปิดหรอกผมไม่กล้าเลยพี่หรอกถ้าพี่จะทำอะไรผมลงทำเลย
มาเราก็รักกันนั่นแหละไม่มีหรอกน้องเอ้ยมันไม่มีอะไรอยู่แล้วไอ้เชี่ยตำรวจกับโจรนะมันก็รู้อยู่พี่เกลียดตำรวจจะตาย
โกงถูกถูก จริงแต่บางทีอยากให้ตำรวจได้เล่นอะไรอะไรบ้างถูกไหมล่ะก็อยากสอนตำรวจ
เออ แต่แบบพี่แชทเขาก็บอกว่าเออเราชอบกันชอบตำรวจอะไรมันไม่ใช่ตำรวจกับโจรมันของไม่คู่กันอยู่แล้ว
ไม่บางทีอาจจะมีคู่กันพี่
ใคร
<laughs> แค่บางทีไอ้พี่
เออมันไม่เกิดหรอก
บางทีอาจ บางทีอาจจะคู่กันแต่ส่วนมากส่วนมากเราไม่คู่กันถูกไหมล่ะพี่
เองก็รู้เราเกลียดตำรวจขนาดไหน เออ
ถูกไหมเออเขาก็หาพูดไปทั่ว
ไอเหนือมันจะตายเว้ยเหนือเว้ย
<laughs> เออหยอกเล่นหยอกเล่นขับหยอกหยอก
เฮ้ยขนมปังไปชนต้นขนมปัง
อ๋อขับดี
มาขับไปแกะ
ๆไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
คืออะไรอะซีโอท่านหนึ่งคืออะไรอะ
<laughs> อะไรอ่ะพี่หม่องทำอะไรอ่ะพี่หม่องทำอะไรลงไปอ่ะ
ไม่รู้ งงมากตอนเนี้ย
ไม่นั้นคนดูไม่มีมนต์ขนาดนี้นะพี่ไปทำอะไรมา
เออ ไม่รู้
แต่ผมไม่เชื่อใจพี่ผมอยู่นี่แหละ
เฮ้ย สั่งว่ะแม่งเงยปูนไม่มีเลย
บอกกำลังอ่อยตำรวจคืออะไรอ่ะงง คืออะไรอ่ะพี่หม่อง
โอ้ชัดเลยสวัสดีค่ะพี่มอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊อบบี้นั่น
ครับผม มาดูปูนสักหน่อยไม่มีปูนเลย
นั่น
นาวีอยากมาเกเรบ้างไม่มีปูนให้เกเรเลยค่ะ
ไม่มีปูนให้เกเรดูบ๊อบบี้ดิจกหมดเลยอะ
<chuckles>
จกเก่งจกเก่งบ๊อบบี้อะ
ไม่ใช่ <chuckles>
เชี่ยหาส่วงมันเอาสาวอื่นมาแล้ว
สาวพี่เหรอ
ไม่เออหมอเนี่ย
อ๋อสาวพี่ใช่ปะ
ไม่ใช่
เอาเมื่อกี้บอกเอย
ไอเหนือ
อะไรของพี่วะ ไม่ตรงตรงตรงเรารู้ว่าแค่สองคนเอาถ้าเขาบอกแจ้งใบแค่นั้นเอง
ไม่ใช่ ไม่เขาน่ารักเฉยก็ไม่มีอะไรหรอก
คือเขาน่ารักกับพี่ถูกไหม
ดีต่อใจอ่ะดีต่อใจอ่ะดีต่อใจอ่ะ
อ๋อคนดีแต่ใจ
เออคนดีต่อใจ
เข้าใจก็เข้าใจเข้าใจ
ใจตาดีอ่ะใจตาดีอ่ะ
นะ
นั่นเนี่ย
จะชูเหมือนกันนะเรา
ไม่เหนืออะไรอ่ะ
<laughs> ไม่แต่เรารู้แค่สองคนถ้าคนอื่นรู้แจ้งใบ
ไม่เองว่าไม่แต่ เองว่าพี่อย่างงี้มันไม่ถูก
ไม่ผมไม่ได้ว่าพี่ผมว่าเคยว่าพี่ด้วยเหรอไม่เคยนะ
เขาบอกว่าหาเอ้ยเขาบอกหาเพื่อนใหม่ ในต่างแดน
จบหมดยังครับหมดยังครับ
จบหมดเลยมั้งคน
หมดแล้วครับ
หมดแล้วเฮ้ยไม่เอ้ยคือพี่ยัง
นี้จบหมดเลยจบหมดเลยจบหมดเลย
ไม่มีไม่มี
ไม่ได้สักถุงเลยเนี่ยตั้งแบบคนจกเยอะจัง
ไอ้ดี บอกไอ้ยอย่าชนอย่าชนครับ
บี้โมบี้โม
พี่บอกเออแต่บางทีอะถ้าคนเรารักเรารู้อะเราจะทำไงพี่
แต่พี่อะไรเนี่ยพี่ก็แค่ นิดหน่อยเอง
แค่ไม่ผมแค่อยากรู้แค่อยากรู้
แค่สดชื่นนะเข้าใจปะสดชื่นอ่ะตอนนี้เขาไม่อยู่เราก็ต้องไอ้ที่เราจะหลับอ่ะ
เข้าใจเข้าใจเขาทำให้สุด ส่วนคนชอบกับคนรักมันคนต่างกันถูกปะ
ต่างกันต่างกันต่างกัน
ถูก
แต่เรารักเดียวไง
ถูกแต่ชอบมันหลายชอบอยู่
เดี๋ยว พี่ขอโชว์ได้ไหมรอบเนี้ย
ไม่ขอจริงจังมาดีๆละ ขับดีๆขับดีๆจริงจังละ
ไอ้เชี่ยนี่
มาเอาดี ขับโชว์หน่อยรอตำรวจเลย
อ่ะ รับเพลงหน่อยไหมวันนี้ ว้าวไอ้นี่เราจับคาบรอบนี้เดี๋ยวบอก
ดูดูดูจับเลยเดี๋ยวผมโยนเกมให้
ผมร้องเพลงฟังอย่า อ่ะ เอ เอ ว่าเจอ รู้ ไป ขอชมขอชมเหินนี่ขอชมขอชมขอชมเลย เย
เฮ้ยเอ้า
้โคตรเท่
พี่อย่ารีบยิงเลยพี่อย่ารีบยิง
เหินโคตรเท่เหินโคตรเท่
เออโคตรควาย
โอ้โหเรียบร้อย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 ช็อตนี้เรียบร้อยให้ตั้งรับก่อนได้ไหม
เอ้ยเอ้ย ไม่ดีแล้ว
เหินโคตรเท่สาวกรีดเมื่อกี้ไอ้เชี่ย
ไม่โยนเกมแล้วไม่โยนเกมแล้วไม่โยนเกม
มึงไม่ตายมันจิตตุ่นมึงแน่แค่เลง
พูดรู้ผมแรงนะพี่
ขอชมขอชมเหินเหินเบาใช่พี่เหินเบาเหินเบาเหินนะเหินเบาเอาลงข้างล่างอย่าลงข้างล่างนะเหินเบาเหินเบา สวย
ล่างนี้ถูกไหม
หมดรถไฟไหมเดี๋ยวนี่เร็ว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  มาอยู่แต่ห่างเยอะห่างเยอะเข้าไปเข้าไป จะหลุด
แม่งเอ้ย
อะไรก็ไม่ดีไปหมดเลยว่ะ
สวยซ้ำสวยซ้อนจริงๆชีวิตกูเนี่ยไอ้เหี้ย กลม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 นะถูก
แอบซ่อมแอบซ่อมแอบซ่อม ไอ้เหนือมันเหินไปโคตรไกลเหินไปโคตรไกลเหินไปโคตรไกล ไอ้ขับไม่มีมิติเลยอ่ะไอ้ขับรถไม่มีมิติอะไรเลยตอนเนี้ย
เบลอหมดแล้ว เชยทำอะไรก็แย่หมดเลยช่วงเนี้ย
แก้หน้าหน่อยแก้หน้าหน่อยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่รถควันยังไม่ขึ้นรถยังไม่ดับจับไม่ได้แค่นั้นเอง แก้มือหน่อย อย่าโค้งเยอะมันชี้ตูด มันฉีกยิงขวาเรียบร้อย
ทำอะไรก็ไม่ดีไปหมดเลยโดนบางลงบางลายแม่งขับไปชนเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ชีวิตเนี่ยพี่ เหนื่อยว่ะ
อาควานเหนือ
ไม่เอาอะไรเลยอ่ะ
อาความมองไอ้ที่ไม่
ยัง
เอ๊ะ
ไอ้เหี้ยไม่ขึ้นจบแล้ว
เขาเสียงกว่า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 
เอ้ย พี่บอกเอาความหวังเอาความหวังเอาความหวังมาแล้วมาแล้ว
เขาอยู่บนลงได้ลงได้ครับลงได้ลงได้ลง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 
เออ
เร็วดิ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 ไปเร็ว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 โดดเลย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 โดดวิ่งต้องวิ่งแล้วต้องวิ่งแล้ว ไอ้เหนือเนี่ยขับรถทำไม1,500
เออไม่เป็นไรพี่ไอ้เหี้ยจัง
ตาย
บอกเงินเนียนในรถเหรอพี่
กูลงไม่ได้ละไอ้เหี้ย
พี่บอกมันเพิ่งไปมาพี่เพิ่งไปมา <laughs> อ่าวไทยแล้วพี่เจอกันอ่าวไทยใช่ไหมโอเคไหมเนี่ยพี่มอง
เออ
เอารถใครเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย ใครโทรมาว่าไอ้เชี่ย ไม่รู้เรื่องเลย ไอเหนือมันขับรถไม่ไหววะผมว่าน่าจะอยู่กับสาวนี่มันเปลี่ยนไปนี่ ครับ ฮัลโหล
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮัลโหลครับ
ฮะครับ ครับครับ
ฮัลโหลครับ
ครับ
ได้ยินไหมครับฮัลโหล
ครับได้ยินไหม ฮัลโหล
อ๋อได้ยินแล้วครับ
ใครวะเนี่ย ครับ
ครับ
ฮะ อ่ะครับ
อ๋อ ครับ
อันนี้ใครครับ
<laughs> ทำไมต้องเสียงกระอักกระอ่วนอะไรขนาดนั้นครับ
ฮะ อ่ะอันนี้คืออ่ะฮะใครอ่ะ
คุณไปแจกเบอร์ใครไว้บ้างล่ะ
อ๋อ อ๋อ ไม่ เออ <coughs>
เอออะไรครับ
อ๋อ คุณหนำเตยนะครับผมจำได้คนนี้นะครับ
โหจำได้ด้วยเหรอ
อ๋อ ได้
เฮ้ย ผมจะรู้สึกแบบปลื้มใจมากที่คุณจำหนามเตยได้
อ๋อ ครับ อ่ะแต่
คิดว่าจะจำได้น่ะเจอกันครั้งเดียวเอง
ก็ จำได้ครับจำได้อยู่แล้วผม ก็อาจจะลืมนิดนึงนะไม่เจอกันบ่อย
จำได้ด้วยเหรอ
ได้ครับได้จำได้จำได้
หนามไม่คิดไงว่าคุณจะจำได้
อ๋อ จำได้ครับจำได้แต่
แล้วที่ทำอะไรอยู่ครับ
เพื่อนหนีตำรวจเสร็จครับเพื่อนหนีตำรวจแอบอยู่ตอนนี้แอบอยู่
แอบอยู่ด้วยแต่คุยโทรศัพท์
ใช่ครับก็เห็นโทรมาตอนผมว่ายน้ำพอดีผมรับไม่ได้ไงผมเลย นะครับ
อ๋อ
ใช่
ว่ายน้ำด้วย
ครับ
ถึงขั้นต้องว่ายน้ำเลยเหรอ
ใช่ครับเวลาจับผมต้องอย่าจับเป็นอ่ะมันจับตายเท่านั้นเนี่ย
เกินนะถ้าหนามไปนี่หนามจะไม่ต้องว่ายน้ำกับคุณเหรอเนี่ย
ก็ต้องมีฝึกบ้างครับฝึกว่ายน้ำนิดหน่อย
หนามว่ายน้ำไม่เป็นทำไงอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมสอนก็ได้ครับเทคนิคการว่ายน้ำมีนิดเดียวการว่ายน้ำนะครับ
ถามว่าจะหาว่าเห็นพี่จาไหมหนามไม่เห็นพี่จาเลย
คนนี้พี่จาขอบเหรอ
ใช่
อยู่กับลูกมั้งลูกอะไร
ไม่หนามไม่เห็นพี่จามา2-3 วันละ2 วัน
เอาวันนี้เพิ่งมาครับวันนี้ แกน่าจะมาไวๆอ่ะเดี๋ยวดึกๆแกน่าจะมาครับ
อ๋อ
ครับ
หนามไม่เจอพี่จามา2-3 วันแล้วนะติดต่อไม่ได้เลย
เจอเขาฝากเรื่องอะไรเปล่าผมฝากบอกเขาได้นะ
อ๋อไม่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 มีอะไร
อ๋อ
เขาว่าจะพาหนามไปจกปูนแล้วเขาก็หายไปเลยนะ
อ๋อเหรอโอ้เชื่อใจแบบนี้ไม่ค่อยได้นี่ แต่หายไปเลยใช่ไหม2 วัน
นะครับ
เขาสัญญาไว้2 วันเลยเหรอแล้วไม่พาจกปูน
ก็2 วันเขาบอกเขาจะพาหนามไปจกแล้วเขาก็หายไปเลยอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวผมไปกับผมก็ได้เดี๋ยวผมไปกับผมก็ได้
หนามก็ติดต่อเขาไม่ได้เลย
เดี๋ยวไปกับผมได้ครับไม่เป็นไรเรื่องอะไร
ไปได้เหรอคะ
ได้ครับได้เดี๋ยวผมพาไปก่อนก็ได้ไงเพราะว่า พี่ขับกับผมก็ฝีมือกันขับก็ไม่ต่างกันนะครับนิดหน่อย
อืม
ใช่ใช่
ไป airdrop แก๊งเหรอ4 ทุ่มน่ะ
ใช่ครับต้องไปครับเดี๋ยวต้องไปรักษาตอนนี้เพิ่งหนีเสร็จแล้วต้องวิ่งกลับบางนาครับเพราะว่าไกลมาก
วิ่งกลับเลยไม่มีคนไปรับเลยเหรอ
ใช่ครับไม่มีใครมารับเลย เออว่าแต่
คนในแก๊งไปไหนหมด
เขาน่าจะเตรียมตัวไปดอกมานะครับ ว่าแต่คนนำเตยบ้างไหมครับมารับผมหน่อยได้ไหม
อืมคุณอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวผมส่งจีให้ไหม
อะไรนะครับ
เดี๋ยวส่งจีไปให้ครับ
ส่งจีมาก็ได้เดี๋ยวหนามไปรับ
ได้ครับ ได้ครับ
ครับ
เดี๋ยวต้องโพสรอ ต้องโพสรอต้องโพสรอ เจะเราจัดเดี๋ยว อะไรกันเนี่ยมันไม่มีอะไรอยู่แล้วพี่เอ้ยเพื่อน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  ไอเหนือ
พี่
เหนือน้อง
เจลหน่อยพี่
ฮะ เออเดี๋ยวพี่โอ้โหเดี๋ยวพี่กำลังกลับอะว่ายน้ำกลับอย่างไกล
แบดมากเลยพี่หมอเอ้ยเมื่อกี้ผมหลุดแล้วใช่ไหม
เออ
เขาบอกว่าเขาไล่พี่อยู่แล้วก็อยู่ๆมาเจอผม
เออเอาดีเจริญมันไม่มีใครไล่กูมา10 นาทีแล้วเนาะเออเดี๋ยว
ไม่เขาบอกเนี่ยเขาเพิ่งบอกเนี่ย
พี่ไปแวะแบนเจล เออเดี๋ยวพี่แวะแบนเจล
คือเขาไล่พี่ใช่ไหม
เออเดี๋ยวคุยกัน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 
แล้วเขาก็บอกว่าเขา โอเค
ฮัลโหลครับ อ่ะ มีคนโทรตัดสายเชียละ อ๋อให้ เอ้ยแล้วคันนี้มานั่งหลังได้ไหมครับนั่งหลังได้ไหมอ๋อไม่ได้เหรอ
ได้
เดี๋ยวผมขับให้ไหมครับพอดีเดี๋ยว
คุณจะไปไหนอ่ะ
เอาไป ส่งผมที่ สุขุมวิทก็ได้ครับ
ไปสุขุมวิทไม่ไปนี่หรอ
ก็เดี๋ยวผมไปเบิกรถก่อนแล้วผมต้องไปอันเจียมให้น้องเนี่ย
อ๋อครับ
น้องผมติดคุกครับ เดี๋ยว ไปผมไปนั่งข้างหน้าได้ไหมครับ
อ๋อนั่งได้ค่ะ
โอเค เอาอยู่เจ็ดยับเหรอครับคุณน้ำเตย
แต่ ไม่นะแต่มีคนที่เจ็ดยับแต่ง ตัวเหมือนกันเลยอ่ะสีผมสีเดียวกัน
อ๋อ
คือเหมือนกันมากอะวันนั้นคิดว่าเจอแฝดแล้วอ่ะ ตัวเองตกใจเลยเขาอยู่เจ็ดยับมีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะสีผมสีเดียวกันเลย
อ๋อ งั้นเดี๋ยว
แล้วก็ทรงผมเดียวกัน
เอาไว้ที่ดึกเดี๋ยวเราเจอกันอีกรอบนะครับเดี๋ยวพาไปจบปูนเนาะ
อืมหนามว่าหนามจะไปฟาร์มแล้วอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ ผมโทรไปถามก่อนแล้วกันเผื่อว่าโอเคนะครับ
ครับเดี๋ยวหนามไปฟาร์มน่าจะไปเกาะครับ
ครับโชคดีนะครับ
ครับ
ระวังนะบนเกาะสัตว์ร้ายมันเยอะ
โอเคครับ
ครับ
2,000แหละค่าหมอ
<coughs> เดี๋ยวน้อง
พี่
เออเพื่อนในรถไว้ถึงหน้าสนอละ
เจอกันระดับเจอกันระดับเลยพี่
ไม่ต้องไปรักษาปะเนี่ย
ต้องเจอกันระดับเลย
โอ้ยเลยไปไหนพี่ต้องไปรักษาแป๊บนึงอะ
ไม่พี่บอกไม่ต้องรักษาเจอกันระดับเลย
รักษารักษารักษามันเปลือง60 วิเองนอนอะ
พี่กลับมารับผมพี่กลับมารับผม
ไอเหนืออะไรของเองเนี่ย
ไม่เอาพี่กลับมารับผม กลับมา
โอเค เดินกลับโคตรไกลเดินกลับโคตรไกลเดินกลับโคตรไกล
ลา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  ผมเด็กบึงนาครับ อยู่ KK Town บางทีก็ทำแต่เรื่องดีๆ แต่บางทีก็ไม่ค่อยจะมีผมเด็กบึงนา